ปัจจุบันเบอร์สวยและเลขสวยนะคะกำลังเป็นกระแสนิยมกันค่ะแล้วก็มีความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะว่าเบอร์สวยนั้นจะช่วยเสริมสิริมงคลให้กับตนเองนะคะทั้งทะเบียนรถยนต์และล่าสุดค่ะกสทช.ก็ได้เปิดประมูลเบอร์โทรศัพท์เบอร์สวยนะคะครั้งแรกจากทั้งหมด สิบหก หมายเลขด้วยกันค่ะรวมเงินที่ได้จากการประมูลนะคะกว่า ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทไปติดตามได้จากรายงานของคุณพัฒนันช่างคิดค่ะ
ก็ค่อนข้างเชื่อนะคะ เพราะว่าแม่เองก็เป็นคนที่ ชอบดูเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วแล้วหนูก็เคยศึกษาเหมือนกันก็เลยค่อนข้างเชื่อ เพราะว่ามันก็ส่งผลจริง ๆ
หลากหลายความเห็นเรื่องความเชื่อของเบอร์โทรศัพท์สวยหรือเลขมงคลซึ่งเป็นศาสตร์ว่าด้วยตัวเลขที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบันซึ่งขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลว่าสามารถปรับใช้กับเลขที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันซึ่งนอกจากหมายเลขโทรศัพท์ยังมีเลขทะเบียนรถการตั้งชื่อที่จะมีการถอดค่าตัวอักษรออกมาเป็นตัวเลขและคำนวณรวมกับค่าดวงดาวตามความเชื่อ
แน่ใจว่าเขาตรงจริง
นายประภัสบุญบำรุงสุขหรือที่รู้จักกันในชื่อหมอเมทผู้เชี่ยวชาญด้านเลขศาสตร์ประยุกต์บอกว่าศาสตร์ของตัวเลขเป็นศาสตร์ที่อาศัยการคำนวณจากความหมายของตัวเลขสิบหลักที่มีความหมายแตกต่างกันซึ่งเป็นศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ไม่ต้องอาศัยการคาดเดา
ศาสตร์ตัวเลขเนี่ยต้องบอกว่า ก่อนที่จะมาเป็นศาสตร์ตัวเลขก่อนนะครับผมตัวเลขเนี่ยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ตัวหนึ่งที่เอาใช้ในเรื่องของการแทนการโคจรของดวงดาว นะครับอย่างเช่นเขาบอกว่า พระจันทร์แทนด้วยตัวเลขสอง นะครับพระอังคารหรือดาวอังคารเนี่ยแทนด้วยตัวเลขสาม เรามีความเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดวงดาวมีการโคจรหรือเปลี่ยนแปลงในทิศทางต่างๆนะครับเราก็จะได้รับพลังงานที่แตกต่างกันออกไป เช่นเมื่อก่อนถ้าหากดาวอังคารเนี่ยโคจรเข้ามาใกล้เราหรือเปล่งแสงมากกว่าปกติ นะครับมนุษย์เราจะเชื่อว่าช่วงเวลานั้นจะเกิดเวลาแห่งสงคราม หรือการที่ทำให้เกิดการปฏิวัติอะไรบางอย่าง เช่นเดียวกันพอเรามีความเชื่อว่าดวงดาวเหล่านั้นเนี่ยมีผลกับชีวิตของเรา นะครับด้วยพอเราเอาตัวเลขมาเป็นสัญลักษณ์แทนดวงดาวเหล่านั้นตัวเลขเหล่านั้นจึงมีพลังงานเหล่านั้นตามไปด้วย ประมาณ
นักโหราศาสตร์หลายคนยังเชื่อว่าเลขสวยเลขมงคลมีอำนาจและอิทธิพลในเรื่องของโชคชะตาเช่นเบอร์โทรศัพท์ที่เชื่อว่าตัวเลขเสริมดวงจะมีพลังบางอย่างที่ช่วยหนุนดวงเจ้าของเบอร์ให้ดีได้ทั้งหน้าที่การงานความรักชีวิตครอบครัว เช่นเดียวกับเลขทะเบียนรถที่เชื่อว่าจะมีอิทธิพลเรื่องโชคชะตากับเจ้าของยานพาหนะโดยตรงและด้วยความเชื่อนี้ทำให้เจ้าของรถหลายคนพยายามแสวงหาเลขทะเบียนรถเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจในการขับขี่และความปลอดภัย
ถ้าหากบอกว่าในเรื่องของการดูตัวเลขถูกต้องไหมครับ เราสามารถดูตัวเลขได้ทั้งหมดที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราแต่ในการเจาะจงมากที่สุดเลยเนี่ยเราจะไปเจาะในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์มือถือมากกว่า ยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะครับอ่าเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดดีกว่า จะเห็นว่ามันมีเลขครบแทบทุกตัวเลยถูกต้องไหมครับอย่างถ้าผมบอกว่าตัวเลขหนึ่งดีในเรื่องของการงาน ตัวเลขสองดีในเรื่องของครอบครัว นะครับเบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ที่มีการส่งเสริมในเรื่องของทั้งการงานและก็ทั้งครอบครัวอันนี้คือคร่าวๆแต่ทั้งนี้เนี่ยบางครั้งเราลองสังเกตดูถ้ามีเรื่องของการงานการงานเราจะนิสัยเป็นแบบหนึ่งคือคนที่ทำงานเก่งมักจะต้องเป็นคนที่ เด็ดขาดกระฉับกระเฉงถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าหากเราบอกว่าเฮ้ยเอาไปใช้ติดกับเรื่องของครอบครัวขึ้นมานะครับมันอาจจะทำให้มีปัญหา ทับซ้อนอะไรกันบางอย่างได้เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการเกลี่ยตัวเลขอีกครั้งหนึ่ง
จากความเชื่อในเรื่องศาสตร์ตัวเลขนี้จนกลายเป็นที่นิยมทั้งทะเบียนเลขรถจะเห็นได้ว่าจากการประมูลทะเบียนเลขรถรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ที่ล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ได้เปิดประมูลเบอร์สวยครั้งแรกจากทั้งหมด สิบหก เลขหมายคิดเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทส่วนใหญ่เป็นหมายเลขแปดตัวเหมือนเช่น ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 เก้า แปด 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 ซึ่งรายได้จากการประมูลหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วกสทช.จะนำส่งเป็นรายได้ของแผ่นดินส่วนเลขหมายที่ยังไม่ได้ประมูลเตรียมจัดประมูลอีกครั้งในเร็วๆนี้ พัชรพงษ์พันธ์สวัสดิ์ถ่ายภาพทัศนันช่างคิด TNN ยี่สิบสี่ รายงาน